เฮลโหลทุกคน อีแม่ชวนมากินตำข้าวโพดมะม่วงปลากรอบ ร้านโปรดของอีแม่นี่นะจ๊ะ วันนี้ไม่มีของทะเลเกิด สืบเนื่องจากวันก่อนที่กินตำตรีนะคะ แล้วมันแบบไม่แซ่บถึงใจ วันนี้ก็กินส้มตำไปแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ถึงใจ ก็มาสั่งนี่เลย เผ็ด เปรี้ยวหวานไม่เค็ม อร่อยมากทุกคน มากินด้วยกัน อืม มะม่วงแบบเปรี้ยวกำลังดี ร้านยำมะม่วงเซฟสุรพัฒน์นะคะ เขาก็จะมีแบบของทะเลแต่ว่า ไม่นึกอยากอะ หอมแดง อืม อืม อร่อย มะม่วงไม่ถึงกับเปรี้ยวมาก พรุ่งนี้มีงานระดับชาติเลยนะ หวังว่าคงท้องไม่เสีย สนนราคาอยู่ที่ หกสิบ บาท สั่งกับ Grab Food อีกเพิ่มอีก สิบ บาท ก็เป็น เจ็ดสิบ ของ Food Panda ก็มีของร้านนี้แต่ว่า มันไม่มีแบบทั้งสองอย่างคือมันมีแค่ยำมะม่วงปลากรอบแล้วก็ ยำข้าวโพดปลากรอบ แล้วก็ราคาหกสิบบาทส่งฟรีอันนี้ก็คือเหมือนกับแบบว่า เราเพิ่มอีกสิบบาทแล้วเราก็ได้ ถ้าเพื่อนๆที่ได้ดู ยำตรินไก่คลิปก่อนนะ อีแม่สั่งที่ร้าน พี่นิดตำแซ่บ แต่มันไม่ค่อยแซ่บสมชื่อเท่าไหร่อ่ะ วันนี้อีแม่ไปซื้อเองถึงที่ร้านก็สั่งแบบ แซ่บนัว <coughs> ใครจะรู้ว่าข้าวโพดหวานนะสามารถเอามา ยำแบบแซ่บๆแบบนี้ได้ แล้วก็เข้ากันคือมันตัดความเปรี้ยวของมะม่วงได้ดี อืม คือแม่เป็นคนชอบกินยำ แต่ว่าพวกทะเลดิบอะไม่กิน อืม รู้ได้เลยว่าข้าวโพดมันไม่เก่า อร่อย มีความขวดระเบิด ยังติดอยู่ในวังวนจีนแผ่นดินใหญ่ ไปแล้วทุกคน อร่อยมาก แล้วกลับมาพบกับ EMae World ใหม่จ้า บ๊ายบาย
ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง EMae World ด้วยนะครับ